การเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นอะไรที่จะทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุข เพราะการที่เราเจ็บป่วยจะส่งผลถึงการทำงาน หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเราค่ะ
กินไปได้สัก สองสาม เดือน ก็รู้สึกว่าอาการต่างๆเนี่ยลดลงเลยนะคะ เสียงไม่ก๊อบแก๊บแล้วค่ะ เดินเหินสะดวกมากขึ้นเลยค่ะ ตัวเบาขึ้นมากเลย สุขภาพโดยรวมเนี่ยค่ะ ดีขึ้นมากเลยค่ะ แฮปปี้จริงๆนะคะ
ต้องขอบคุณเบญจออยนะคะ ที่ทำให้ป้ามีชีวิตที่ดี
ได้อยู่ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวได้มากขึ้น เห็นว่าเป็นสมุนไพรไทยหลายๆตัว เบญจออยนี่ผมรู้จักมานานนะ
ป้าปุ๋มมาอยากแข็งแรง อยู่กับลูกหลานไปนานๆค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะครับ มีความสุขในตัวเองมากขึ้น สามารถไปเที่ยวไหนไกลๆได้มากขึ้นนะครับ
กินอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ลองหาตัวช่วย อย่างเช่น เบญจออยล์ น้ำมันสกัดเย็น มาทานเสริมนะคะ ดีจริงๆนะคะ